โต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 
โตแล้วว่ะ
โดนกระทืบไป
ไม่เคยมีใครเรียกร้องผมเลยนะพี่
เฮ้ย มีดิ
ไม่ไม่ผมไม่เคยขาดสักเทปเลยตั้งแต่วันนั้น ว่างว่างตลอด
เช้านะก็หิวหน่อยนะ
เอา double
มื้อเช้าอะไรนะ
ห้าร้อยต้องกินบุฟเฟ่ สี่ร้อยเก้า
ห้าร้อยนี่ ถ้าเดินเข้าชาบูก็เนื้อสิบถาด เอาละครับก็ตอนนี้เนื่องจากว่าเรานั่งรถมาไกลมากแล้วก็มา late แล้วตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะฮะจริง route ยาวประมาณชั่วโมงหนึ่งอันนี้เราสั้นลงแล้วเหลือประมาณชั่วโมงครึ่ง
รถมันต้องลดลงมาลดลงลดลงมา
อ๋อใช่อาจจะลดลงมาไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูนะครับผมตอนนี้
ครึ่งชั่วโมง
อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะครับง่ายๆมีชูชีพกับหมวกนะฮะ
มีอะไรนะ
มีชูชีพกับหมวกนะครับ
อันไหนสำคัญกว่า
สำคัญกว่าจะเป็นหมวกนะครับเพราะชูชีพเนี่ย ก็สำหรับถ้าคนว่ายเป็นจะไม่สำคัญมากแต่ว่าถ้า
ประมาณไหนพี่ มืดแล้วนี่หว่า
ตอนนี้เรือพร้อมแล้วเราจะลงคนละลำ
คนละลำเลย
คนละลำเลยไปให้รู้กันเลยว่าใคร skill เป็นยังไง
ปะโถพ่อคุณเอ้ยชนกันเป็นรถบัมเชียวนะเนี่ยโอ้จะรอดไหมเนี่ยล่องแก่งวันนี้เนี่ย
ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เป็นไง
มันมันยากเหมือนกันนะ พายในสมัยอยู่ในตอนพายในสมัยอยู่ในตอน
มาดูกันที่ไบรท์กันมั่งครับแม่เรียกว่าพายแบบสบายๆชิวๆตามสไตล์หนุ่มเอเมซอนเขาแหละครับ
ถ้าพูดว่าพายเรือชมวิวให้ดีกว่าล่องแก่ง อยากไปขวาพายซ้ายไปซ้ายพายขวามันจะไปเข้าใจอะไรอ่ะ
นี่
เอานำมาตลอดทำไมจอดตรงนี้เล่าเจ้าไบรท์
อยากไปขวาพายซ้ายไปซ้ายพายขวามันจะไปเข้าใจอะไรอะมันจะไปเข้าใจอะไรอะ
นี่
ตามไปด้านหน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันสมัยแล้วจะพายไปชนไบรท์ทำไมล่ะนั่นนะโอ้
เป็นไง
ไม่ได้พายไม่ได้เหนื่อยตอนพายเหนื่อยตอนเอาตัวเองออกจากหินอะ
เดี๋ยวดู
มีหินป่ะมีหินป่ะ
คุณลงก่อนนะครับ
อุ้ย
คุณลงก่อนนะครับ
อุ้ย อันนี้แก่งใหญ่เหรอใช่
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เราซื้อของเรียบร้อยแล้ว เราได้วางจัดวางอุปกรณ์ไว้ทุกคนแล้วก็ซื้อขนมนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ไปคิดตังค์แล้วเดี๋ยวไป สวนน้ำกัน ไปเข็น ไปมึงอะเข็น
ตั้งตั้ง
สบายไม่ได้แล้วคุณสบายด้วยไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ครั้งแรกเริ่มเริ่มจากไข่ตังค์ก่อนเลยเจ็ดสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิกให้เดี๋ยวเบิกให้ ตบด้วยตบตบน้องน้องคออะไร เอาใหม่ห้าบาท
หันหลังหันหลังหันหลัง พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษ รายการอะไรโตแล้วโตแล้วพี่โตแล้วไปไหนก็ได้
ไม่รายการรายการชื่อโตแล้ว
รายการ
มา มาทุกวันเย็น เราจะทำตามทุกอย่าง
ท่านผู้ชม
เอ้าสวัสดีครับ
ไม่รู้เลยอยู่นี่
ไม่รู้เหมือนกันนี่เราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราอยู่ไหนวะ
ผู้ชมมาแล้วเหรอต้องต้องอย่างนี้รายการทีวีเราต้องประมาณนี้ตอนนี้อยู่ที่สวนน้ำประชารัฐ
ใช่ มึงจะพูดภาษาใต้ก็ได้ส่วนน้ำรั่วอ่านภาษาอะไรส่วนน้ำรั่วอ่านภาษาอะไรปกติคนใต้เขาพูดเร็วกว่านี้ส่วนรัฐส่วนรัฐ
โห
โหยังไง
โหคนเยอะข้างล่างไม่รู้จะลงไปยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไปกันดีกว่า นะไปกันได้แล้วตัดจบนะ
ไปได้ตรงนั้นไปไปตรงนั้นไป
แต่ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
เดี๋ยวคนแรกที่จะลงไปนะครับคือน้องไบร์ทเดี๋ยวรอเซตนี้น้องเขาลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรา ตามไปเดี๋ยวดูดูเทคนิคดูเทคนิคน้องก่อน
ลงเลยสอนสาม
ทุกวันนี้มารายการไม่ได้มาหวังชนะนะหวังกลับบ้านปลอดภัย
ไปแล้ว ทำไมไม่ได้ไปเลยวะ
พรุ่งนี้ถึงวะเนี่ย
น้องไบร์ท
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือไข่ปลา
ไม่ไม่หลอดอะ
ให้กินน้ำซุป
ให้กินน้ำซุป
การนั่งไหม เกลียด ต้องก็กินเลยใช่ไหมวะ
อันนี้เผ็ด แล้วก็โคตรเปรี้ยวด้วย
อันนี้มึงมึงไม่รู้สึกเผ็ดหรอ
ก็อยู่ในระดับที่กินได้
มึงไม่ใส่ปลาร้าไหมเนี่ยไม่ใส่ปลาร้าไหมเนี่ย
My god
พริกประมาณแปดเม็ด
ไปบอกว่าไปกินเผ็ดนะ
เนี่ยไปเลยแปดปกติกูกินสามอ่ะ
อ่ะอันนี้ป้อนป้อนป้อนกันก่อน
กินไก่ย่างดูอย่าดู
ก็กินด้วยกันอร่อยกินส้มตำไก่ย่างมาอร่อยไง
ไม่ดีมั้ง
พี่ป้อนพี่ป้อนพี่ป้อน
รู้จักมาหก
ไอ้กันพี่ป้อนคำว่าหกปีมันคงสั้นเกินไป
ทำไว้นะเจ๋ง
อ่าอ่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดกินน้ำหน่อย
ป้อนป้อนบูดดูดดูดดูด
เต็มสิบ
ไปเลย
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดป่าไผ่
ป่าไผ่
ลาดป่าไผ่ลาดป่าไผ่
อ่ะมีสำเนียง
คือเป็นตลาดที่ลดขยะนะจ๊ะ
เออกินพริกก่อนด้วยเว้ย เฮ้ยทำไมกินไม่หมดอ่ะ
ใครสอนจะกินได้หมดเหรอ
ในรสชาติ
อะไรไม่ยอม
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะขอผักขอผักกินผักทำไมอ่ะกินผักทำไม กินผักทำไม
ไม่ออกกัน คือห้ามออกกัน
ต้องพักเดี๋ยวพักเหนื่อยเดี๋ยวเริ่มออก
โอเคโอเคดีดี
อะไรอ่ะ
เอ้ย มันต้องอันนี้แหละ ยิ่งกว่ามะนาวอีก
อันนี้อะไรเหรอ
ตะลิงปิง
ตะลิง ตะลิงปิง
ขอบคุณนะครับ
เก็บไว้ก่อน
ให้ให้เงินให้ให้ให้เงินเขายัง
ให้ตังค์แล้วให้ตังค์แล้ว
เอาอะไรอะมะขามเปียกเหรอ
มะขามเปียกด้วย
อ่ามะขามเปียก วิตามินซีเต็มเต็มคำ
ส่วนสองหนุ่มที่เหลือต้องปรบมือให้จึ
เอางี้ดีกว่าฮะ วันนี้ก็หมดวันแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเดินทางเข้าที่พักอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งก็ค่อนข้าง ไกลอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ก็ครึ้มแล้ว
แล้วก็หิวข้าวมากๆ แล้วยุงก็เริ่มกัดแล้วเริ่มงอแงแล้ว
ใช่
แล้วอย่างเมื่อเช้าเมื่อเช้าเราไปไหนนะอ๋อสไลเดอร์
สไลเดอร์
แต่ยังไม่หมดนะฮะความสนุกของเราวันนี้เรายังมีสาระดีๆ จากปตทในช่วงโตติ้งปิ๊งกรีนไปดูกันเลยฮะ ครับ ผมเอา อเมริกาโน่ร้อนไม่หวานครับ
ผมเอาอเมริกาโน่เย็นไม่เอาฝาไม่เอาหลอดเป็นเท่คนเดียวมันไม่ work
เราเท่เหมือนกันเหรอ
อ่ะเราเท่เหมือนกัน กับด้าน
นี่
เป็นมุก
นี่คู่หูเพื่อนซีรักโลกวะเนี่ย
แน่นอน
จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเว้ยเพราะว่าแบบผมยังเข้าใจว่าไอ้แก้วพลาสติกอ่ะเราเอาไปหลอมแล้วก็แบบเอามาทำใหม่หรือว่าถ้าเราใช้แค่แก้วกระดาษอย่างเงี้ยมันก็แบบรักโลกแล้วไง
คือจริง ๆ มันก็มีคนคิดแบบนี้เยอะนะเว้ยแต่มันเป็นวิธีคิดที่ผิด